สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นะคะ วันนี้โรงเรียนของเราประสบอุทกภัย มีน้ำท่วมเข้ามาในโรงเรียนนะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งน้ำนี้ได้ไหลมาจากด้านทิศเหนือนะคะ ล้นมาจากคันโคแถวบ้านทะลีหมู่ที่ 11 นะคะ ล้นเข้ามาท่วมถนนเข้ามาเลยค่ะ ตอนนี้คุณครูกำลังดูสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ภายในโรงเรียนนะคะ ท่านผู้อำนวยการก็กำลังปรึกษาหารือว่าจะมีวิธีการอย่างไรในการป้องกันน้ำท่วมนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็สังเกตดูน้ำกันนะคะว่าเข้ามาทางทิศไหนบ้างนะคะ นี่คือภาพบรรยากาศที่น้ำกำลังไหลเข้ามาค่ะ ฝนตกไปด้วยนะคะ ฝนตกรินๆนะคะ น้ำไหลเข้ามาอย่างแรงเลยนะคะ ก็ดูน้ำกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ก็อีกไม่นานก็คงจะเต็มนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ถึงจะเต็มสนามนะคะ เรากั้นไม่ได้เลยนะคะ นี่น้ำก็ไหลเข้ามาเรื่อยๆค่ะ น้ำมีลักษณะขุ่นนะคะ ขุ่นมากเลยนะ เพราะน้ำไหลมาจากบนเขาหลายที่มากๆค่ะ ตอนนี้กำลังท่วมสวนหย่อมของโรงเรียนบ้านหนองบัวอยู่นะคะ ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินนะคะที่เราใช้ในการถ่ายภาพกันนะคะ นี่คือหน้าอาคารอนุบาลค่ะ ข้างอาคารอนุบาลก็จะเป็นน้ำไหลเข้ามานะคะ ดูกระแสน้ำนะคะ ไหลแรงมากๆเลยนะคะ ไหลแรงและก็ไหลเร็วมากเลยค่ะ ท่านผู้อำนวยการก็จะเดินสำรวจนะคะ
ผอ. กำลังตรวจดูน้ำนะคะ
ตอนนี้น้ำไหลเข้ามามากแล้วค่ะ
ดูสถานการณ์น้ำค่ะ
ก็เดินสำรวจไป
ตอนนี้ไปแล้วค่ะอาคาร
ทางด้านทิศเหนือนะคะอาคารอนุบาล ก็ไปตรวจดูสนามเด็กเล่นว่า
สนามเด็กเล่นเด็ก ไปแล้ว
สนามเด็กเล่นของเรานี่เป็นยังไงท่วมหรือยังนะคะ
ปกติตรงนี้
ตรงนี้เป็นม้านั่งนะคะ
มัน เนี่ย
เกือบจะมิดเลยนะคะน้ำนะคะ
เมื่อกี้มันยังไม่ท่วมนะคะเนี่ย ที่นั่งเด็กตรงนี้
ดิฉันก็เดินตามท่านผอ.ไปเรื่อยๆค่ะ
มันก็มาเรื่อยๆ มันก็มา
เพื่อที่จะไป
คือท่วมถึงตรงนั้นนะคะ
ดูน้ำนะคะ
ตรงแต่ว่าไม่ข้างบน
เราจะ
ท่วมมานั่งตรงนี้ค่ะ
แก้ไขปัญหายังไงกันต่อไปนะคะ
นี่ตรงนี้ค่ะ
ก็น้ำมันมาทุกปีนะคะ เราก็
แล้ว
มันไหลมาเรื่อยๆนะคะ มาตกมาเยอะๆก็ท่วมเลย เพราะว่า โรงเรียนของเรานั้น อยู่ติดแม่น้ำป่าสักนะคะ ถ้าแม่น้ำป่าสักมีน้ำไหล มามากนะคะ
สำรวจดูน้ำค่ะน้ำมาทางไหนบ้าง
มันก็จะล้นตลิ่งออกมานะคะ ไหลเข้าทางด้านทิศเหนือนี่คือด้านที่อยู่ทางด้าน
เราก็คงจะแก้ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของน้ำที่
ทิศเหนือนะคะ
เขาจะมาท่วมตรงนี้นะคะ
น้ำก็จะท่วม ถนนเข้ามาไหลเข้ามาเป็นแนวเลยนะคะ ตอนนี้มอเตอร์ไซค์กำลัง ขี่ผ่านมาได้อยู่นะคะ
แม่น้ำป่าสักมันก็จะไหลเข้าด้านนี้
เมื่อปีที่แล้วนี่เยอะกว่านี้ค่ะ
นี่คือแม่น้ำป่าสัก
น้ำก็จะไหลเข้าทางด้านมุมนี้นะคะ ส่วนถนนด้านโน้นนะคะ
ไหลเข้ามา
น้ำไม่ไหลเข้ามานะคะ
เข้าด้านนี้เป็น
น้ำมันจะไหลมาจาก
หลักเลยค่ะ
ทางทิศเหนือนะคะ มาจากบ้านท่าลีหมู่ 11 ค่ะ ไหลมาเป็นแนวเลยนะคะ นี้ทางด้านโน้นก็จะเป็นแม่น้ำป่าสักค่ะ น้ำก็จะไหลท่วม มาเรื่อยๆนะคะ
มาค่ะมาเที่ยวสวนน้ำกันค่ะทุกค
ตรงนี้ก็จะเป็นท่อระบายนะคะตรง
น สวนสนามเด็กเล่นค่ะ
นี่ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ มิดเลยนะคะ สนามเด็กเล่นของเด็กๆนะคะ แต่ว่ามานั่งก็ยังไม่ท่วมนะคะ น้ำเต็มไปหมดแล้วนะคะ อันนี้คือภาพบรรยากาศนะคะ ที่น้ำไหลเข้าท่วมโรงเรียนนะคะ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ เต็มเปี่ยมนะคะ น้ำนี่เริ่มอิ่มตัวไปแล้วนะคะ เต็มสนามไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไหลเข้าอาคารนะคะ ซึมเข้าไปเฉยๆค่ะ รู้สึกว่ามารอบนี้ไม่มีขยะนะคะ ไม่ค่อยมีขยะ ไม่ค่อยมีโคลนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ไม่ได้เข้าอาคาร ต่างๆด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีผนังกั้นน้ำนะคะ กันไม่ให้ น้ำไหลเข้าไปในอาคารเรียนนะคะ นี่คือผลดีของการ กั้นผนังกั้นน้ำนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะ ที่ช่วยกัน ช่วยเหลือเงินผ้าป่าการศึกษา มาช่วยโรงเรียนของเรานะคะ ไม่ให้น้ำเข้าไป ภายในอาคาร ซึ่งคณะครูและนักการภารโรงนะคะ นักเรียนบางส่วน ก็ได้มาช่วยกัน ปีนี้ไม่เหนื่อยมากนะคะ ปีที่แล้วนี้ 3 รอบเลยค่ะ ปี 2565 ปีนี้ 2566 นะคะ น้ำไม่ได้เข้าอาคารเลย นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารอนุบาลนะคะ ก็มีน้ำซึมเข้าไปนะคะ อาคารอนุบาลนะคะ ตรงนี้เป็น หน้าเสาธงนะคะ ดูภาพบรรยากาศน้ำก็เริ่มนิ่งไปแล้วนะคะ หน้าอาคารไม่ได้เข้าไปเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะที่ ประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ น้ำก็นิ่งแล้วนะคะ เต็มที่แล้ว ก็ ยังไม่ได้กลับบ้านกัน ก็เฝ้าดูสถานการณ์น้ำ นะคะ นี่คือน้ำที่ไหลเข้ามาท่วม โรงเรียนบ้านหนองบัวของเรานะคะ เนี่ย เต็มสนามเลยนะคะ ไปโน่นเลยนะคะ ท่วมไปถึงถนนเลยนะคะ ถนน ลาดยางทางโน้นนะคะ มองดูแล้วสุดลูกหูลูกตาเหมือนกันนะคะ กว้างเหมือนกันค่ะ อาณาบริเวณนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงบรรยากาศเย็นๆนะคะ ก่อนจะกลับบ้านก็เลยมาถ่าย รูปไว้นะคะ เพื่อที่จะได้เห็นบรรยากาศ ครั้งหนึ่งนะคะ น้ำท่วมครั้งที่ 1นะคะ หวังว่าคงจะไม่มี ครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 ในปีต่อๆไปนะคะ ปีนี้หวังว่าคงจะมีเพียงแค่ ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะ เพื่อนๆค่ะ ดูกับบรรยากาศกันไปนะคะ ดู ระลอกน้ำนะคะ น้ำเป็นสีกาแฟสีขุ่นๆเลยนะคะ
สวนผักที่ประสบความสำเร็จนะคะ
มีน้ำ
สวนผักของคุณครูบุญีช
ม ลูมพัดนะคะ
สวนผักลอยฟ้าไม่ได้จมน้ำเลยค่ะทุกคน
นี่ก็คือ สวนผักของคุณครูบุญชูนะคะ ที่ไม่ได้จมน้ำไปด้วยเพราะว่า ปลูกลอยฟ้าขึ้นมานะคะ ทำ